คันนี้นะครับเป็น Lancer จี แอล เอส ครับ รถปี สิบเอ็ด สองพันสิบเอ็ด นะครับ รถสีขาว เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วันนี้ช่างช่างเราทำอะไรให้บ้างครับคันนี้ก่อนส่งมอบ
เอ่อช่วงล่างเช็คเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้เหลือทำอะไรบ้างเอ่ย
เหลือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเกียร์เราเปลี่ยนให้เรียบร้อย
วันนี้เรามาส่งมอบรถที่ให้พี่ไพฑูรย์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เห็นรถในวันทูคาใน YouTube ใน Facebook มาเขาก็ชอบ Lancer EX มากๆนะครับ มีทั้งรับประกันโครงสร้างรถให้ด้วยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับตอกย้ำความมั่นใจเรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องชิวให้ หนึ่ง ปี แล้วก็ หมื่น กิโลด้วย รถเสียซ่อมฟรีเลยทั่วประเทศนะครับ พี่ก็สบายใจขึ้นนะนะครับ แล้วก็มาส่งมอบให้ฟรีอีกแล้วนะครับ จากกรุงเทพมาร้อยเอ็ดก็ระยะทาง ห้าร้อยกว่ากิโลนะครับ
สวัสดีครับ ผมแม็กนะครับ เป็นเซลล์จากเต็นท์รถหมูป่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูรถที่จะส่งมอบกันนะครับ เดี๋ยวตามมาด้านนี้เลยครับ คันนี้นะครับเป็น Lancer จี แอล เอส ครับ รถปี สิบเอ็ด สองพันสิบเอ็ด นะครับ รถสีขาว เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วันนี้ช่างช่างเราทำอะไรให้บ้างครับคันนี้ก่อนส่งมอบ
เอ่อช่วงล่างเช็คเรียบร้อยแล้วครับ เอ่อช่วงล่างไม่มีไม่มีเสียงอะไรแล้วครับ
ตอนนี้เหลือทำอะไรบ้างเอ่ย
เหลือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเกียร์เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับพี่
อ๋อสายปิ๊งเลย ก็เดี๋ยวให้ช่างถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ โอเคครับ ตอนนี้น้ำมันเครื่องถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้ำมันเครื่องอยู่ในระดับที่ใช้ได้หรือเปล่า
Okay.
นี่นะครับ สองขีด นะครับ น้ำมันเครื่องต้องไม่ต่ำกว่าขีดนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพามาดูภายในกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดู อ่าครับ ทีเดียวติด ตอนนี้นะครับ เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยเก้า กิโลครับ ระบบความร้อนปกตินะครับ น้ำมันผมมีเต็มถังเลย ระบบต่างๆนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ติดปกติครับ นี่เป็นไฟหน้าปัดนะ อันนี้ไฟสูงครับผมแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้ ปรับอุณหภูมิตรงนี้นะครับผม อันนี้เป็นความแรงพัดลม เราสามารถเลือกได้ จอเป็นจอบลูทูธนะครับ เราต่อบลูทูธได้ ฟัง เอฟ เอ็ม ได้นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ส่วนกระจก
Okay.
ฉีดน้ำได้ปกตินะครับ ปรับความเร็วได้สามระดับครับ ไฟกลางรถ เปิดประตู ไฟติดนะครับ ปิด เราสามารถดับได้ อันนี้เป็นไฟเลือกได้ว่าถ้าเปิดประตูแล้วไฟจะติด หรือว่าเปิดประตูแล้วไฟไม่ติดก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ เดี๋ยวเราไปส่งรถกันครับ
Okay.
เรือหลวงสายบุรี ค่ะ เรือหลวงสายบุรี เป็นเรือรบประเภทเรือฟริเกต ติดอาวุธปล่อยวาวิถี ชุดเดียวกับเรือหลวงเจ้าพระยา ซึ่งกองทัพเรือได้สั่งต่อจากนิตยสารเรือน้ำประจำกรุงจีน นับเป็นเรือฟริเกตลำที่สองของกองทัพเรือที่
ครับเซลแม็กครับเป็นไงบ้างครับขับรถมาส่งลูกค้า
รถใช้งานปกติสมบูรณ์ดีทุกอย่างครับ
รถขับดีไหม
ขับดีมากน้องๆป้ายแดงเลยครับ
โอ้ยนี่เราวิ่งมาจากไหนเนี่ย
วิ่งมาจากกรุงเทพประมาณห้าร้อยโล
โอ้วิ่งมาห้าร้อยโลนี่วิ่งมาเท่าไหร่ขับเท่าไหร่ร้อยสี่ร้อยห้า
ร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยสี่ครับต้องต่ำร้อยยี่
โอ้ย โอ้ยสวยสวยสวยคันนี้ ลูกค้าลูกค้าเคยเห็นรถยังเนี่ย
ลูกค้าจองออนไลน์มาเลยครับ
อ๋อเขาจองออนไลน์มา
ใช่ครับผม
โอ้จองปุ๊บตัดสินตัดสินใจจองปุ๊บ ซื้อเงินสด ขับรถมาส่งให้เลย โอ้สบายเลยนะ โอ้สวยสวยสวยแล้วที่บ้านลูกค้าอยู่ไหนอ่ะ
บ้านอยู่ร้อยเอ็ดครับ
อ๋อ นี่ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้ววิ่งมาห้าร้อยกว่าโลน่าขับอยู่ประมาณ สัก สิบห้าทีก็ถึงละ วิ่งเติมมันเติมมันให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งได้ขับไปใช้งานยาวๆเลย
Okay.
ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยหมดแล้ว โอ้สวย สวัสดีครับผมหมูนะครับ วันนี้เรามาส่งมอบรถที่ให้พี่ไพฑูรย์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็พี่ไพฑูรย์ก็เห็นรถในวันดูคาใน
ครับ
YouTube ใน Facebook มาเขาก็ ชอบ LANCER EX มากๆนะครับแล้วเห็นรีวิวมาครับก็ที่ร้านก็จริงใจครับ ตรวจสอบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ มีทั้ง รับประกันโครงสร้างรถให้ด้วยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ เราเห็นโปรอย่างนี้แล้วชอบไหมครับพี่ นะ
ชอบครับก็โดนโดนใจเลยครับ
เออโดนใจครับ
แต่ก็ศึกษาทั้งเฟซทั้ง YouTube แล้วก็ทั้งวันดูคาครับ
ได้ครับผมของเราของเรามีรับประกันโครงสร้างรถให้ด้วย แล้วก็ตอกย้ำความมั่นใจเรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องชิวให้หนึ่งปี แล้วก็หนึ่งหมื่นกิโลด้วย รถเสียซ่อมฟรีเลยทั่วประเทศนะครับ พี่ก็สบายใจขึ้นนะ
ครับสบายใจ
นะครับรถเอ่อแล้วรถเสียเรามีบริการรถสไลด์ให้ฟรีด้วยนะครับเอ่อหนึ่งร้อยกิโลหนึ่งร้อยกิโลเมตรทั่วประเทศเลย รถสตาร์ทไม่ติดพ่วงแบตฟรี รถน้ำมันนานหนดวิ่งเติมน้ำมันฟรีรถเสียตอนกลางคืนมีที่ชาร์จให้ฟรีด้วย แล้วก็เราก็มาส่งมอบให้ฟรีอีกแล้วนะครับจากกรุงเทพมาร้อยเอ็ดก็ระยะทางห้าร้อยกิโลต่อกิโลนะครับก็ถ้าเกิดสมมติ
<laughs> ครับ ครับ
เอ่อมีเพื่อนจะซื้อรถยังไงก็แนะนำมาได้นะครับเราก็
ครับแนะนำครับ
เราก็ขายรถคุณภาพดีนะครับเออมีรับประกันหลังการขายนะครับ ก็ตอกย้ำความมั่นใจอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ขอให้รถคันนี้เฮงๆรวยๆนำโชคนำลาภให้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ